เมื่อยมือมาก เฮ้อเฮ้อเฮ้อเห็นไหมครับ เอาอันนี้มาลอยดีกว่า โอ้ยมีให้ด้วย สมจริงมากเลย
Standing by.
ก่อนจะไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆชาวมาสไรเดอร์ทุกคนกด Subscribe กดไลค์หรือคอมเมนต์ให้ผมเป็นกำลังใจในการทำผลงานดีๆมาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ Firstguitartoysreview นาฬิกา Accel Form นะครับ ก็เป็นร่างที่จะทำให้ไฟเนี่ยใช้ memory ตัวนี้แล้วจะทำให้กลายเป็นร่าง Accel Form เพื่อเพิ่มความเร็วนะครับ ก็ ในส่วนของรายละเอียดผมก็ได้ทำไปใน คลิปหนึ่งแล้วนะ ก็คือลวดลายของอะไรนะ รูปร่างของของในแต่ละอย่างก็สวิตช์เปิดตรงนี้นะ ใช้สมองไปต้องระมัดระวังไปด้วยของใหม่ อันนี้เป็นแบบโหมดปกติไม่มีนักแสดงนะ ถ้านักแสดงต้องกดปุ่มนี้ค้างไว้ แต่ว่าจะให้ดูก่อนว่ามันทำอะไรได้บ้างก่อนจะดึงชิป ส่วนชิปตัวนี้ ดึงเข้าดึงออกไม่มีผลนะ ไม่มีเสียงอะไรเลย นี่ไม่มี มันจะไปมีตอนที่เรากดปุ่ม โอ้สั่นอีกแล้ว นี่ ปุ่มนี้มันจะเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็กด มันจะพูด information น่าจะเป็นตอนที่ดึงออกมานั่นแหละนะ แล้วก็มีให้เลือกอยู่ทั้งหมด 4 แบบนะครับ 1 2 3 และ 0 ก็คือ 1 2 3 เนี่ยก็คือจะเป็นเหตุการณ์ต่างๆ ที่มีการใช้ Accel Form ในหนัง แล้วจะมีเสียงนักแสดง หรือปิดเสียงนักแสดงก็ได้ ก็จะเป็นตามอีเวนต์ตาม เขาเรียกว่าฉากนั้นๆน่ะนั่นแหละในหนังเลย ทุกท่วงท่าทุกการเตะทุกอย่าง แล้วจะทำให้สั่งตัว Faiz Shot Faiz Pointer อะไรพวกเนี้ย ให้มันทำงานตามเสียงนี้ได้จริงๆด้วยอ่ะแบบแล้วแบบจังหวะเป๊ะมากลองเล่นดูแล้ว อันนี้เราลองเล่นแบบสตาร์ทอัพแบบที่1ก่อนเนาะแบบศูนย์อ่ะ อันเนี้ยตัวเนี้ยจะทำให้เราควบคุม Faiz Shot กับไฟอันนี้เองได้ อันนี้เป็นตัวแบบเร่งความเร็วตอนวิ่ง ถ้ากดปุ่มนี้ ครับ จะไม่มีเสียงระเบิดเพราะเสียงระเบิดจะไปอยู่ใน Faiz Pointer แล้วก็ Faiz Shot ซึ่งพอเราเสียบเดี๋ยวเล่นให้ดูแหละ Faiz Shot นะครับ กดปุ่มข้างบนตรงนี้เนี่ย มันจะทำการ exit charge exit charge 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 รัวๆเลยนะครับ ตามที่จะกดอีกครั้งก็ได้ เป็นการเล่นไฟที่สามารถควบคุม pointer ได้เป็นครั้งแรกนะครับ ปกติควบคุมไม่ได้เราต้องปล่อยให้เขา run ไปเอง แล้วก็ มาดูเหตุการณ์ที่1กันก่อน แบบไม่เปิดเสียงนักแสดงเนาะ ครับ สังเกตไหมว่ามันจะมีเสียงแบบวิ่งฟูตอนแรกให้ด้วย แต่ถ้าเกิดว่าเล่นแบบศูนย์มันจะไม่มีต้องกดเอง นี้ไปแบบที่2เดี๋ยวนะครับ 2 กล้องเห็นไหม เมื่อยมือมาก มีรอด้วย มีรอ มีสะบัดมือแล้วรอด้วย 10 นาที 10 วิ เป็น 10 วิที่ยาวนานมาก ดูตัวที่ 3 กันนะ ก็ทีนี้ก็มาดูครบแล้วนี่หว่าเป็นแบบนักแสดงแล้วกัน นักแสดงก็ต้องปิดสวิตช์ข้างล่าง กดปุ่มนี้ค้างไว้ เพราะว่าเฮนชิน ทีนี้ไปดูแบบหนึ่งก่อน ก็ไม่มีอะไร บนก็ไม่มี เพราะบนไว้ควบคุม pointer ทีนี้ไปดูแบบที่ 1 อันนี้กดเอง ทีนี้ไปดูแบบที่ 2ครับ มันมากเสียง ได้เป็นเสียงเก่าหรือเปล่า ไม่เห็นเหมือนเสียงคนใหม่เลย โอ้ เกือบล่วง ครับ ก็มีอยู่เท่านี้นะสำหรับตัว ไอ้นี่แหละตัว Accel Form ไฟ Accel Form นะครับ ทีนี้ เราไปดูในส่วนของการแปลงร่าง ครับลองถอดออก เราไปดูในส่วนของการแปลงร่างเป็นAccel Form ที่ เป็นทางเลือกในโทรศัพท์นะครับ ว่าเขาให้เลือกอะไรบ้าง เดี๋ยวขออนุญาตเก็บชิปก่อนนะ ครับ ขอหงายกล้องลงไปก่อน ได้แล้ว นี่นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเปิดสวิตช์ก่อน เดี๋ยวจะพาไปเล่นอาวุธตอนจบนะ ต้องตัดต่อคลิปออก เพราะว่าจะได้เก็บส่วนนี้ เพราะว่ามันจะแหลกลานกันมากเลย ทีนี้ก็ไปเปิดสวิตช์ ไฟโฟน ไม่มีไฟ แปลงร่างธรรมดาก่อน ทีนี้ก็ไปเป็น Accel กัน เก็บไว้ที่ระมัดระวัง Accel Form มาแล้ว ถอดไว้รอแต่ก่อนแปลงร่าง เดี๋ยวดูสีแสงมันด้วยแล้วกันตอนที่ว่า เข็มขัดก็มีแสงนะลองดู ต้องสุกมือนิดหน่อย นี่แบบที่หนึ่งนะ แต่ถ้าแปลงร่างไปแล้วปุ่มนี้ก็จะเป็น ออโต้วาจินเหมือนเดิม ครับไม่มีอะไร แต่จะไปต่างกันในตอนที่ เราถอดออกนะ เราถอดออกเห็นไหมมีเสียงเก็บกอด้วยเจ๋งมาก เราก็จะกดปุ่มเนี่ยที่เราใช้เรียกเสียงแปลงร่างหลักกันแต่มันใช้ใน Accel ได้4แบบ นะครับ แบบที่1ครับก็จะมีความนานขึ้นเหมือนแปลงร่างครั้งแรกเลยเนาะ ถอดออก แบบที่2 แบบที่3แค่นี้ส่วนข้างบนก็จะเป็นปุ่มสะบัดมืออย่างเดียวนะไม่มีอะไรแล้ว อันนี้ก็เป็นออโต้วาจินเหมือนเดิม อันนี้ถอดออก ครับพอคืนไปก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมเปลี่ยนแล้วเสียงคืนล่าง แบบที่4แบบสุดท้ายแล้วเห็นไหมพอสุดท้ายแล้วมันก็จะเงียบไปกดค้างแค่ไหนมันก็จะค้างที่ตรงนี้ ดูนะครับดูแสงไฟดูสีสันเขา แค่เนี้ยแกล้งกันหรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้แกล้งเขาไม่ได้แกล้ง ก็มีเท่านี้นะครับแล้วก็ ส่วนตัวเนี้ยเล่นได้แค่นี้แหละส่วนการควบคุม pointer exit charge จะไปอยู่ที่นาฬิกากันหมดแล้วนะครับอันนี้เอาไว้แค่เปลี่ยนร่างเฉยๆ ครับถอดออกเสียงแหลกลานมาก ก็ขอจบตรงนี้ไปก่อนนะของตรงคลิปถือว่าจบแล้ว นะครับ ก็จะไปต่อกันในส่วนของ นาฬิกา จำไม่ได้ว่าในหนังมัน เอาอะไรใส่มันเอาตัวนี้ไปใส่หรือเปล่าแต่ไม่ได้ใส่แน่ๆล่ะเห็นมันโล่งๆในหนัง แต่มันไม่มีที่ไว้เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่านี่มันไปอยู่ตรงไหนเหมือนกัน <laughs> ชิปหายหรือเปล่าชิปหายเรือหายนะครับ เราไปดูในส่วนของอาวุธกันเนาะ ทีนี้ก็ถึงเวลามาเล่น ตัวไฟ pointer กันแล้วนะครับตัวนี้ แย่เปิดสวิตช์มีทั้งแบบปิดกับเปิดนะเสียงนักแสดงนะ เปิดตรงนี้ ข้างหลังเนี่ย เป็นเสียงเดิมเหมือนที่เคยรีวิวในคลิปแรกนะครับ เปิดค้างก็เป็นไฟเห็นไหม ทีนี้ไม่มีชิปทำไงในเมื่อชิปไม่มี ก็ต้อง ถอดชิปตัว Accel ออกมานะครับ ค่อยๆดึง โยกอีกแล้วโยกอีกแล้ว เสียบเข้าไปในรูนี้ นะครับมันไม่ต้องถึงขั้นชนมากๆมันก็เลยเรียดิให้เราแล้ว ครับก็ต้องเสียบเร็วๆหน่อยนะ ทีนี้ ทำไงต่อ กดปุ่มนี้ก็ไม่ได้ไม่มีอะไรแล้วเห็นไหม ก็ถือว่าอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะ exit ให้ดู ตั้งเป็นที่โหมด0นะ สตาร์ทแล้ว นี่ ผมจะกดตรงนี้รัว เสียงระเบิดมาอยู่นี่ Yeah ทีนี้ก็ไปเล่นแบบมีกี่โหมดวะ เอาแบบนี้ดูก่อน ดูแล้วจะมีผลไหม จะกดกี่ครั้งก็ได้นะ เหมือนในหนังเลย ก็ไม่มีผลนะการเลือกโหมดเนี่ย ถ้าอินฟราเรดจากนี้ยิงไปไม่มีผล อันนี้แบบที่2แล้ว เห็นไหม ดู แบบที่ทำกับตัวเข็มขัดหลักอะมีผล นะครับ เดี๋ยวตอนจบจะลองดูให้ด้วยว่ามันจะมีอันนั้นให้ไหมอ่ะ มีไอ สัญลักษณ์ไฟขึ้นให้ไหม เดี๋ยวเราโปรเจคเตอร์ออกมานะครับ แต่นี้เล่นนี้ดูก่อน เอาแบบเสียงนักแสดงดูก่อนเนาะ เห็นชิ้นแล้ว สรุปไม่มีผลนะ การที่ผมจะเลือกฟังก์ชันอะไรก็ตาม ฟังก์ชันใน pointer เฮ้อเฮ้อเฮ้อเห็นไหมครับ มันไประเบิดในนี้ นะครับ ก็ จบตรงนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวไปเอาโปรเจคเตอร์มาลองดูดิว่าตอนท้ายมันจะโปรเจคเตอร์ไอ้นาฬิกาเนี่ยมันจะยิงไปที่ โปรเจคเตอร์ด้วยไหมเพื่อจะสั่งให้ตอนจบหลังระเบิดอ่ะมันมีสัญลักษณ์ไฟขึ้นมานะครับ ตอนนี้ก็มาแล้วนะครับโปรเจคเตอร์ นะครับ เปิดสวิตช์ตรงนี้ เปิดยังวะ เย่เปิดแล้ว ถ้าใกล้ใกล้สว่างมากชัดมากอย่างกับคนสักลาย ทีนี้เราจะทำอะไร โอ้ เราจะมาดู ตอนจบกันว่ามันจะมีเสียงไหม มันจะมีแสงไหมนะ ลืมพูดผิด สะสมต้องทำหลายอย่าง เอาอันนี้มาลอยดีกว่า โอ้ยมีให้ด้วย สมจริงมากเลย สุดยอด สุดยอด อันนี้ก็ถือว่าสรุปแล้วนะครับว่ามี ทีนี้ ผมจะไปลองกับตัวไฟช็อตนะครับ ไอ้สนับมือ นะครับ เท่มาก ใส่ได้ปกติ ใส่นาฬิกานะครับ แต่ตรงนี้จะโยกๆหน่อยนะ มันควรจะรัดอีกข้อหนึ่งนะเนี่ย <laughs> เอาล่ะครับ แล้วก็มาดูกันในส่วนของ Fight Shot นะครับ ตัวนี้จะเล่นกับ Accel แล้วนะ เปิดก็สวิตช์ก็ตรงนี้ เล่นแบบไม่ต้องอันนี้ก่อนเนาะ ไม่ต้องนักแสดง ไม่ต้องเสียงนักแสดงก่อน นักแสดงเอาไว้ทีหลัง กดค้างก็เป็นเสียงแบบเนี้ย เสียงแบบตอนที่จับ ทีแล้วก็ถอดรูด Accel Chip ออกมานะครับ เสียบมันร่วงนี่เห็นไหมมันร่วงผม มันไม่มีมันล็อกข้อเดียวมันล็อกแต่ข้อมือนะครับ เสียบเข้าไปแล้ว มาดูว่าใช้งานยังไง แล้วก็กดที่ exit charge ก็คือ start up แล้วกดชก ปกติก็ได้ครั้งเดียวใช่ไหม จะเอากี่ครั้ง จะเอากี่ครั้ง เสียงระเบิดอยู่ในนี้ครับ เล่นให้ดูใหม่ เล็งโปรเจคเตอร์ดีๆก่อน มันหงายไม่ได้โปรเจคเตอร์ผมต้องหาอะไรค้ำไว้ แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาใหม่เอาใหม่แถมให้แถมแถม นี่สุดยอดไปเลย ก็มีในแบบเดียวนะครับ ในส่วนของตรงนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปเล่นท่าด้วยแหละ แต่ว่าเดี๋ยวอย่าเพิ่ง เอาตรงนี้ก่อน เอาแบบปิดเครื่อง ไหนวะ นี่น้อยๆเอง เห็นชินแล้วเปิดไมค์นี่อย่างนี้เลยมันพูดเร็วๆอย่างนี้จริงๆตอนที่มันใช้ Accel นะครับ Accel แล้วมีเสียงเดียวนะ ฮ่าฮ่าฮ่า Time out ทีนี้มาดูในส่วนของอันนี้ดีกว่า ในท่าหนึ่งกับท่าสองอ่ะมันจะอยู่ในท่าสองนะแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวลองกดเล่นดูก่อน นี่ Start up แบบที่หนึ่งนะ ดูดิว่าได้ผลไหมสะบัดมือน่าจะไปใช้ในโทรศัพท์เอาอะถ้าอยากให้เหมือนในหนังมาก โดยที่ mix เองอะนะ ก็คงต้องไปทำกับโทรศัพท์ เพราะโทรศัพท์มันมีปุ่มสะบัดมือใช่ไหมล่ะ ก็ถ้าอยาก mix เองเหมือนในหนังก็ทำแบบนั้นเลย ทีนี้มาดูแบบที่2ดีกว่าว่ามันจะ run เองไหม2แล้วนะเลือกแล้ว เห็นไหมครับ มันจะทำการ cancel ออกจากการควบคุม Faiz Shot ทันที เพราะมันจะรันเอง ซึ่งรู้สึกว่าจะไม่มี Faiz Shot อะอยู่ในฟังก์ชันเขาด้วยนะครับ ลองลั่นเลย มันอยู่ในนี่แหละ มันอยู่ใน Faiz Pointer เดี๋ยวลองเล่นให้ดู แป๊บหนึ่งนะ เซตอุปกรณ์อยู่ มันจะร่วงอ่ะนาฬิกา <laughs> เอาละมาทดสอบกัน เปิดเครื่องยังวะ เอาเสียงนักแสดงด้วยแล้วกัน นี่ เสียบเข้าไปใช่ไหมล่ะ ทีนี้มาเลือกฟังก์ชันที่2กระโดดแล้ว เห็นไหมอันนี้ก็ขึ้น ทีนี้มาลองแบบที่3กัน มันน่าจะมีแต่ของอันนี้แหละโดยตรงคนเดียว ของทาง Pointer สั่นอีกแล้ว ชนกล้อง กลัวไม่เห็น 1 2 3รู้สึกว่าจะไม่มีแสงอ่ะเนาะอินฟราเรดดีมาก แบบรัวๆเร็วๆอ่ะเนาะ มันไม่มีโปรเจคเตอร์ออกมานานๆเหมือนกับไอ้ฟังก์ชัน2 ก็คงจะมีแค่นี้แหละครับสำหรับการใช้นาฬิกา Faiz Axel เดี๋ยวเอาคืนที่เดิมก่อน ถอดออกมาฟึบต้องระวังนะ เห็นช่างเขาบอกว่าตามันเป็นรอยง่ายมาก ผมก็เล่นอยู่บนฟูกนี่แหละ ถ้าร่วงก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวนะใส่คืนแล้ว กดเอาไม่พูด นี่ นี่มันต้องพูดแบบนี้ โอเค ก็จบกันไปสำหรับ Faiz Accel part นี้นะครับ ก็คือ EP ที่ 4 นะครับ ก็คงจะจบแล้วแหละ แต่ได้ข่าวแว่วๆวันนี้เลยที่กำลังอัดคลิปว่าไคสะเกียร์ 2.0 กำลังจะมานะครับ ไม่อยากจะพูดเสียงดังเลยนะครับ แต่ว่าต้องบอกเลยว่ามันก็น่าสงสัยอยู่ว่าทำไมมาขายเน็กไคสะแค่โทรศัพท์ โดยที่ไม่ให้เข็มขัดทั้งที่มันเล่นกับเข็มขัดนะครับ ก็แสดงว่าเขาเฉลยไปในตัวแล้วว่าเขาจะทำให้แน่ๆนะครับ ก็รอติดตามกันต่อไปนะครับ ฝาก Subscribe ไลค์ คอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Complete.